สวัสดีครับเด็กๆและผู้ปกครองที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้าน วันนี้กลับมาเจอกับคุณ Kru Max อีกแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย ส่วนตัวคุณ Kru Max นั้นสบายดีนะครับผม วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันในหัวข้อเรื่อง การหาค.ร.น.โดยวิธีการหาร วิธีการจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยครับผม Let's go ครับผมเด็กๆ คราวนี้เราจะมาหา ค.ร.น.ด้วยวิธีการหารกันนะครับผม มาดูตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับผม จงหา ค.ร.น.ของ สิบแปด แล้วก็ สามสิบ อันดับแรกครับ ตั้งหารเลยครับผม สิบแปด แล้วก็ สามสิบ ตั้งหารเลย เราจะใช้แม่อะไรมาหารดีครับ แน่นอนว่าลงท้ายด้วยเลขคู่อย่างนี้ ใช้แม่สองแน่นอนครับผม มาดูกันครับ สองคูณอะไรได้ สิบแปด ท่องแม่สูตรคูณแม่สองครับ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หก สิบ สอง สอง เจ็ด สิบสี่ สอง แปด สิบหก สอง เก้า สิบแปด ตรงนี้เป็น เก้า ถูกต้องครับผม ต่อไปเลย สองคูณอะไรได้ สามสิบ สองคูณ อะไรได้ สามสิบ เรียนลองคิดดูสิครับ ท่องแม่สูตรคูณในใจก็ได้ ถูกต้องครับผม สองคูณสิบห้า ได้ สามสิบ ขั้นต่อไปเลยครับผม ใช้แม่สูตรคูณแม่อะไรดีครับ ใช้แม่อะไรมาหารดี ลง ลงท้ายอย่างนี้ ลงด้วยเลขคี่อย่างนี้ แม่สองไม่ได้แน่นอน เราจะใช้แม่สามกัน สามคูณอะไรได้เก้า สามคูณสามถูกต้องครับผม สาม สาม เก้า ต่อเลยครับ สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า เห็นไหมครับ สาม ห้า สิบห้า มี ตัวเลขอะไรหาร สาม กับ ห้า ได้ลงตัวมีไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับผมหมดแล้ว ดังนั้น เรามาเขียนสรุปได้ว่า ค.ร.น.ของ สิบแปด แล้วก็ สามสิบ เห็นไหมครับ อ่า สิบแปด แล้วก็ สามสิบ คือ นักเรียนดูนะครับ เราจะนำตัวหาร นี่เขาเรียกว่าตัวหาร ส่วนด้านล่างนี้ เขาจะเรียกว่า ผลหาร คือเราจะนำตัวหาร แล้วก็ผลหาร มาทำอะไรกันครับ นำมาคูณกันนะครับผม เรามาดูกันเลย ตัวหารอันนี้มีกี่ตัวครับ มีสองตัวก็คือ สอง กับ สาม คูณกันนะครับ จากนั้นคูณต่อเนื่องเลยครับผม คูณ สาม แล้วก็คูณ ห้า หมดหรือยังครับ หมดหรือยัง หมดแล้ว จากนั้นเรามาเท่ากับเลยครับผม คูณกันได้เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่เอ่ย อ่า มาดูครับ สามคูณสามได้ เก้า สองคูณห้าได้ สิบ ดังนั้น เก้าคูณสิบได้ เก้าสิบ นั่นเอง เขียนต่ออบตอบเลยครับ ไม่มีพื้นที่ว่าง ตอบตอบ เก้าสิบ เป็นไงบ้างครับ ง่ายได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูข้อที่สองกันต่อเลยนะครับผม ข้อที่สองนะครับผม จงหาครนของ สิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบ มาดูกันครับผม ตั้งหารเลยครับ สิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบ ตั้งหารครับ ลงท้ายด้วยเลขคู่อย่างนี้ ใช้แม่ สอง เก่งมาก สองคูณอะไรได้สิบ ติ๊กตอก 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 ถูกต้องครับ สองคูณห้าได้สิบ สองคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ ง่ายๆครับ สอง หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ สองคูณหนึ่งได้สอง ลบกันเหลือศูนย์ อ่า สองคูณสองได้สี่ ลบกันเหลือศูนย์ ต่อไปครับ สองคูณอะไรได้สี่สิบ สองคูณสองได้สี่ ชักศูนย์ลงมา เรียบร้อยไปครับผม หนึ่งบรรทัด ต่อไปครับ ใช้แม่อะไรดีครับผม แม่สองได้ไหม สองหารห้าไม่ได้ หารสิบสองได้ หารยี่สิบได้ ใช้แม่สองดีไหมครับ ลองแม่ห้าดีกว่า Kru Max เบื่อแม่สองละ ใช้แม่ห้า ห้า ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณสิบสองได้ไหมครับ ห้าคูณอะไรสิบสอง ไม่มี ให้คงสิบสองไว้ก่อน ดึงสิบสองลงมา ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบ ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบนะครับผม บรรทัดนี้ก็จะมีห้าหารห้าได้ แล้วก็ห้าหารยี่สิบได้ลงตัว แต่ห้าหารสิบสองไม่ได้ เราจะคงสิบสองไว้นะครับผม ให้นำตัวหารมาใช้ ก็ต่อเมื่อสามารถหารตัวตั้งนี้ได้ลงตัวอย่างน้อยสองจำนวนนะครับ ต่อไปครับ ถูกต้องครับแม่สองถูกต้องครับ สองคูณหกได้สิบสอง สอง สอง สี่ ถูกต้องเก่งมาก แม่อะไรต่อครับ แม่สอง คงไว้เห็นไหมครับ หาไม่ได้ให้คงเลขเดิมไว้ สอง สาม หก สอง หนึ่ง สอง มีอีกไหมครับ หมดแล้ว เก่งมาก เด็กๆเก่งมาก ดังนั้น เรามาเขียนสรุปได้ว่า ค รน ของ สิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็สี่สิบ คือ อ่า เราจะนำตัวหาร ก็คือฝั่งนี้ครับ ตัวหาร จำได้ไหมครับ จากข้อหนึ่ง ข้อที่แล้ว และตัวข้างล่างนี้ก็จะเป็นตัวผลผลหารนะครับผม นำทุกตัวมาคูณกันนะครับผม เราจะมาดูตัวแรก ตัวแรกคืออะไรครับ สอง คูณกับ ห้า คูณกับ สอง คูณกับ สอง หนึ่ง นำมาไหมครับ หนึ่ง คูณอะไรก็จะได้จำ จำนวนนั้นนะครับผม ไม่ต้องเอามา คูณ สาม เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เราจะมารวมกันนะครับ มาดู ห้า คูณ สอง ได้ สิบ สอง คูณ สอง ได้ สี่ สี่ คูณ สาม ได้ สิบสอง ก็จะเหลือ สิบ กับ สิบสอง คูณกัน สิบสอง คูณ สิบ เป็น เท่าไหร่ครับ ท่องแม่สูตรคูณกันครับเด็กๆ สิบสอง สิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกต้องครับเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ เข้าใจกันไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะไปดูสรุปกันนะครับผม เด็กๆครับ การหาครนโดยการตั้งหารของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป เด็กๆอย่าลืมนะครับว่าขั้นแรกเลย เราต้องหาตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะมาหารให้ได้ลงตัวทุกจำนวนก่อนนะครับ ถ้าไม่มีเราค่อยมาพิจารณาดูว่าตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปนะมีไหมในขั้นแรกนะครับผม และจำนวนใดที่ไม่สามารถหารได้ลงตัว ให้คงตัวเลขนั้นไว้ก่อน แล้วเราค่อยมาหาร นะครับผม ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งผลหารขั้นสุดท้าย ไม่มีจำนวนเฉพาะใดสามารถมาหารจำนวนเหล่านั้นได้ลงตัวอีกแล้ว เด็กๆครับ ทักษะการคิดคำนวณขั้นพื้นฐานมีความสำคัญต่อเด็กๆนะครับ เพราะเด็กๆจะต้องนำไปใช้ในการแก้โจทย์ปัญหา ถ้าเด็กนักเรียนคิดคำนวณได้อย่างถูกต้อง เราก็จะได้คำตอบที่ถูกต้องนะครับผม เด็กๆครับ ถ้าเราอยากเก่งคณิตศาสตร์ เราต้องหมั่นฝึกฝน หมั่นคิดวิเคราะห์คำนวณนะครับ Kru Max เป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆนะครับ นักเรียนคนใดมีข้อสงสัย สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม หรือสามารถ inbox มาที่ Facebook Kru Max ได้เลยนะครับผม อีกหนึ่งช่องทางก็คือ ไลน์ สามารถแอดไลน์มาแล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับผม สุดท้ายนี้ Kru Max ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียน ทบทวนเนื้อหา แล้วก็ รักษาสุขภาพตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ครับผม สำหรับวันนี้ Kru Max ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย